สวยมากเลย ถ้าบอกว่าเป็นภาพแต่งงานฉันก็เชื่อนะ เหมาะสมกันจริงๆเลยนะ
ใช่ใช่ถ้ามีลูกต้องหน้าตาดีแน่ๆเลยอิจฉาจัง
ใช่ อืมดูสิ หัวหน้าเหยียนค่ะ พรุ่งนี้ก็จะแข่งแล้ว แต่เฉินชู่มีธุระด่วนมาไม่ได้นะคะ
อะไรนะ ฉันช่วยมีธุระด่วนมาไม่ได้แล้วเหรอ โถ่เอ้ยทำยังไงดีแล้วหมอคนอื่นล่ะ
ฉันถามมาแล้วไม่มีใครว่างเลยค่ะ
อ้าวจะทำยังไงดี เสียแม่ทัพไปหนึ่งคน แทนที่ผมจะได้เฉิดฉาย กลับต้องมารับภาระซะแทนน่ะ
ถ้าไม่ไหวเราสามคนก็
ให้ชงหลงไปแทนสิ
ฉันเหรอ ได้ยังไงกันน่ะ
ทำไมล่ะ ผมว่าคุณทำได้
ผมก็คิดว่าเขาทำได้นะอืมอ่าความคิดนี่ดีเวลามีน้อยคงไม่มีทางอื่นงั้นก็เอาตามนี้แหละอ่ะ เสี่ยวชงเดี๋ยวคุณไปเตรียมติวกับหมอเวินนะครั้งนี้ไม่หวังที่หนึ่งขอให้แค่ผ่านก็พอแล้ว เอาละไปทำงานกันเถอะไป
คุณออกความเห็นบ้าอะไรเนี่ยฉันไม่ใช่หมอสักหน่อยไม่เอาฉันไม่ไปหรอก
ผมจัดการเอง คุณแค่นั่งให้มันครบคน ก็ดีกว่าขาดคนนะ
คุณก็เอาตุ๊กตาหมีไปวางแทนสิ
หมอชินครับคือมีแบบนี้ไหม ที่หมอฝึกหัดขึ้นเวทีถึงสองคนน่ะ
มี มีค่ะ
เออ ผมหมายถึงครั้งนี้ผมพร้อมมากๆหากไม่ได้ที่หนึ่งงั้นต้องเป็นความผิดพี่ผมแน่
อืม อืม
อุตส่าห์เตรียมตัวมาตั้งนาน
คิดออกแล้ว รางวัลของผมก็คือ ให้คุณขึ้นเวที
รางวัลที่ไหนกันนี่มันลงโทษกันชัดๆฉันเป็นคนที่ไปนั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลยแล้วไม่สบายใจนะ
งั้นดีเลย คุณมาติวกับผม ผมจะสอนคุณเอง
ลูกพี่พี่ครับ ผมได้ยินว่าพี่เฉิงเฉิงเปิดร้านปิ้งย่างเรากินไปติวไปดีไหมครับ
งั้นไปกันหมดนี่แหละ
ดี
<laughs> ไม่ต้องรีบร้อนไปค่ะ ตอนนั้นพวกเราก็ค่อยๆเรียนรู้ถึงเข้าใจ
เอาละ พักกันสักหน่อย เดี๋ยวผมทำอะไรให้กินนะ ชงหลงกินอะไรไหม
บะหมี่แบบคราวก่อนแล้วกัน
ได้
อืม เออฉันเหมือนเดิม
ทำไมพวกคุณดูรู้ใจกันจัง ผมก็เอาด้วยนะครับ
ได้ คัดห้าสิบรอบ
เพราะผมหน้าตาดีสวัสดิการก็เลยแย่ละสินะ พี่ พี่อยู่ห้องตรงข้ามกับลูกพี่โรคจิตเป็นไงบ้าง ทรมานมากไหม
ก็พอไหวนะ ยังไงซะ ฉันก็ไม่ได้คัดห้าสิบรอบ
ฮะ ผมว่าเราก็ไม่ต่างกันนักหรอก ผมถูกคัด พี่ก็พาหมาเขาไปเดินเล่น
ที่พล่ามมาก็เพื่อหาเหตุผลให้สบายใจสินะนายนี่
เออเฮ้ย อ่านต่ออ่านต่อ
เอิมเขาขอให้คุณช่วยเหรอคะ
เออแค่ครั้งเดียวค่ะ
ฉันว่าตอนนี้พวกคุณสนิทกันมากนึกว่าคุณจะอึดอัดซะอีก
<laughs> เออแต่ก่อนยังไม่ค่อยรู้จักมั้งคะ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
ฮะ
ไม่เห็นเข้าใจเลย ตรงนี้ล่ะ
อ๋อตรงนี้พี่
อาการเบื้องต้น
อืม
อืม จะจำได้ไหมเนี่ย
ร้านปิ้งย่างไม่หลบหรอก
กระดูกกะโหลก ยี่สิบสาม ชิ้น มีแบบแบนและก็รูปแปลก กระดูกกะโหลกทุกชิ้นต่างเชื่อมติดกัน มีแค่กระดูกขากรรไกรล่างที่ <laughs>
โมเดลกะโหลกนี่ดูดีนะ
การแข่งขันตอบคำถามความรู้ทางการแพทย์ครั้งที่สามชิงถ้วยโรงพยาบาลประชาชน
ฉันขอประกาศว่าทีมที่ชนะในครั้งนี้คือ ทีมโรงพยาบาลอุ๋นจี้ค่ะ
เย้ ชนะแล้วลูกพี่ คุณหมอฉินเราชนะแล้ว
หนึ่งสองสามยิ้มครับ เออโอเคขอถ่ายหมอสองคนหน่อยนะครับทำรายงานสรุป
หา ผมยังถ่ายไม่พอเลยอะ อืม
หมอสองท่านครับ เข้ามาตรงกลางหน่อยนะครับ ใกล้ๆกันหน่อยครับ ถ้วยรางวัลให้ใกล้กันหน่อยครับ พวกคุณรู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วทำไมถึงห่างเหินกันจังครับ
ผมว่าแบบนี้ดีแล้ว
สวยมากเลย ถ้าบอกว่าเป็นภาพแต่งงานฉันก็เชื่อนะ เหมาะสมกันจริงๆอะนะ
ใช่ใช่ถ้ามีลูกต้องหน้าตาดีแน่ๆเลยอิจฉาจัง
ใช่ อืมดูสิ โอ้ย ดูสิ เหมาะสมมาก
มาครับมาทางนี้ครับ ดีครับ ยิ้มหน่อยครับ
ถ้าทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อีกไม่นานก็คงจะได้เห็นขั้นที่สี่จากคุณแล้ว ความหึง
สวยมากเลย ถ้าบอกว่าเป็นภาพแต่งงานฉันก็เชื่อ เหมาะสมกันจริงๆ
ใช่ใช่ ถ้ามีลูกต้องหน้าตาดีแน่ๆเลยอิจฉาจัง
นี่คุณกินหมดแล้วครับเนี่ย
เคาน์เตอร์จ่ายเงินด้วยตัวเอง